สงสัยไหมว่าทำไม Flash card แบบเป็นของจริงกับ Flash card แบบเป็นภาพการ์ตูน มันต่างกันตรงไหน เพราะว่า ภาพที่เป็นเสมือนจริงนะคะ มันจะทำให้เด็กเขาสร้างความจำในสมองเขานะคะ เขาจะจดจำภาพที่เป็นของจริง เช่น ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ภาษาอังกฤษก็คือ dragon fruit นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ dragon fruit นะคะ ใช่ ข้างหลังมีค่ะ มีคำอ่าน มีภาษาอังกฤษนะคะ เป็น dragon fruit นะคะ แล้วก็เป็นภาษาคำอ่าน แล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ ใช่ ถ้าเป็น Flash card แบบนี้นะคะ จะทำให้พอเขาเห็นภาพจริงขึ้น แล้วเขาไปเห็นของจริงที่เหมือนกันเลยกับรูปภาพแล้วเนี่ย มันจะทำให้สมองเขาจดจำนะคะ พอสมองเขาจดจำแล้วเนี่ย มันจะจำไปในระยะยาวนะคะ อยากรู้ว่ามีใครมีแบบนี้หรือยังเอ่ย Flash card ที่เป็นภาพจริง มีไหมคะ ถ้ายังไม่มีก็กดได้นะ ตะกร้าอยู่ตรงนี้นะคะ